พี่หมา สวัสดีครับทุกคนวันนี้เว้ย เหมือนมันมีเอ่อ เอาอะไรอะกันน้ำ บังอะ วันนี้มีไอ้นี่ เอ่อถังป๊อปคอร์น ออกมาถังเขาบอกถังเบ้อเร่อเลยนั่งได้ด้วยนะนั่งไหมกันดั้ม นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าถังป๊อปคอร์นเขาขายยังไปดูนะ ไปไปช่วยกูถือหน่อยมันอันใหญ่ ไปปะกันดั้ม ไป let's go
A few moments later.
มาแล้วมาดูก่อนว่า ถังป๊อปคอร์นแม่งกี่บาทมาถังแม่งใหญ่ด้วยนะ ไม่รู้อะแต่คือว่ามันให้ป๊อปคอร์นสองถุงนะเห็นจากในรูปนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะเอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่า let's go แวบนี่อยู่ข้างบนแล้วนะครับผมชั้นสามเฮียอยู่ชั้นสองนะอันนี้อยู่ชั้นสามอยู่ด้านบนเลยเอ้ามีไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย มีไหมนะต้องมาดูก่อน ว่ามีไหม อันนี้มี ถังป๊อปคอร์นกันดั้ม นะเฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยดูดิ มีอย่างนี้ด้วย ถังป๊อปคอร์นกันดั้มมีไหมครับ
มีครับคุณลูกค้า
เอาหนึ่งชุดครับผม
ได้ครับผมเป็นกันดั้มนะครับ
นี่แล้วก็มีนี่นี่นี่ นี่ อันนี้น่ารักดีนะ ครับผม
ป๊อปคอร์นจะได้สองถุงน้ำจะได้สองแก้วครับรับเป็นรสชาติอะไรบ้างครับคุณลูกค้า
ครับผม ครับผม รสชาติเอ่อ เค็มเอาเอาหวานสามสิบ
หวานอ่าถุงหนึ่งใส่ได้สองรสครับ
ใช่หวานสามสิบ
ครับผม
เค็มเจ็ดสิบโอเคแค่นั้น
ได้ครับทั้งสองถุงเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
หวานสามสิบเค็มเจ็ดสิบครับเอาหวานหรือเอาเค็มไว้ล่างดีครับ
เอาไงก็ได้ครับ
โอเคครับ
เอาให้มันทั่วๆกันได้ป่ะครับ
ได้ครับตักสลับ
<laughs> โอเคครับขอบพระคุณครับ เท่าไหร่ครับ
อ่า ห้าร้อยเก้าสิบครับ
โอ้โอเค นี่ถังเบ้อเร่อเลย มีคนซื้อเยอะไหมฮะ
ผมไม่ค่อยซื้อครับ
ไม่ค่อยซื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
มันใหญ่เกินไป
น่าจะด้วยเรื่องราคาด้วยแหละครับ
อุ้ยแต่ Fast Furious ตั้งเจ็ดร้อยกว่าเนี่ยมีคนซื้อเลย
ใช่ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ อ่า ห้าร้อยเก้าสิบ โอเค
นี่ถังเป็นแบบนี้อ่า
Uh.
อย่างให้ มันจะเป็นเก้าอี้ตอนแรกนึกว่ามันจะใหญ่แต่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ นะ นี่แบบนี้ ได้อันนี้สองอัน ในนี้สองอันน้ำสองแก้ว
Okay.
ก็ไม่แพงนะ
น้ำปกติเซตนี้จะได้แก้วเดียวครับแต่ตอนนี้มีโปรฟรีอยู่แก้วหนึ่งครับสำหรับ
เออ
movie set ใช่ครับ
อ๋อ สุดยอดนี่ จ้าบเลย
A few inches later.
อ่ะมาถึงแล้วอ่ะถ่ายพี่หน่อย นี่อ่ะนี่ นี่ สิ่งที่ได้คืออะไรนะ สิ่งที่ได้คือห้าร้อยเก้าสิบบาท ได้ถัง ถังอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนี่แบบนี้
Wow.
นี่ แบบนี้ โลโก้เป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านบนมีฝาปิดแต่คือมันมี ผ้าบุนะหนังเนี่ยนั่งได้นะแต่คือห้าร้อยเก้าสิบบาทได้อะไรได้อันนี้หนึ่งชุดป๊อปคอร์นกับแก้วน้ำแต่คือว่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นชุด ตอนนี้มันมีโปรนะหนึ่งแถมหนึ่งใช่ป่ะ
Okay.
เอ่อ movie set จริงๆแล้วจะเป็นชุดนี้นะแต่ตอนนี้ถ้าไปซื้อชุดนี้เนี่ยตอนนี้ก็จะได้อันนี้มาด้วยอ่าถามนี่เขาบอกว่านั่งได้ นี่อย่างนี้นะครับผมกันนั่งอยู่ไหนวะ นะ นั่งไหม นั่งไหม
อืม อืมพอดีเลย
โอ้โหตัวใหญ่เกิน <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับผมห้าร้อยเก้าสิบบาทใครได้สะสมไงจริงๆแล้วได้อันนี้มาดูดงดูหนังอะไรก็เก็บไว้เฮียก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมวะเนี่ยนะลองไปดูแล้วกันเผื่อไว้เก็บของ นะประมาณนี้ นี่ ไว้ใส่แบบ อุปกรณ์ก็ได้นะอ่าประมาณนี้ รกชิบหายไปตอนนี้ เรียบร้อยไปเก็บ
Okay. Okay. Wow.
Single blade อ่าเป็น single blade แต่คือว่ามันเป็นอันใหญ่ปกติเราใช้ God Hand อันนี้ นะ อันนี้ไว้ตัด อันนี้ก็คือไว้ตัดใหญ่นะ อันนี้ตัดเนียบๆเลยนะครับผม ที่เราใช้กันนั่นแหละครีมเทพครีมเทพ แต่คือว่าอันนี้ก็เป็น God Hand ที่เป็นอ่านี่ มันเป็น หนึ่งสามห้านะครับผมอ่ะอันเนี้ยเอามาตัดอะไรที่มันเป็นแบบแข็งๆอ่ะ อันเนี้ยจะตัดดีมากเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันแข็งแข็งมากๆนะครับผม เราก็จะตัดเนี่ยอย่างเงี้ย ตัดไล่ไล่ตัด เพราะเนี้ยมันเป็นเรซินไงทุกคน เนี่ย กลัวถ้าเกิดใช้ครีมที่เรามีอยู่เนี่ย มันจะหักนะ แต่คือว่าอันเนี้ยตัดดีมากเลย เออ มีอยู่มานานมากแล้วก็เกิดเอามาใช้ก็คือว่าได้ดี อ่ะ กลับมาที่ไอตัวเรซินนะ งานดีมากเลย ถ้าใครอยากได้นะ เดี๋ยวลองดู เพราะอันเนี้ยคือมันเป็นตัว prototype ตัวที่สำเร็จแล้วล่ะ มีการแก้ไข มีการอะไรเงี้ย
Okay.
ทำไปแล้วก็ถือว่าใช้ได้ ดูรายละเอียดดิ ดีไหมแล้วก็มีการทำ support ทำอะไรเงี้ยทำโคตรดีนะ นี่มี ทรี ดี Print อย่างจ้าบนะครับผม ก็ขัดนิดหน่อยนะ หรือว่าบางทีขัดเตรียมผิวแล้วก็รองพื้น อาจจะย้ำลายจริงๆแล้วคมอยู่แล้วนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวไปลองดูแล้วกัน เฮียก็มานั่งขัดวันนี้นะ ก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ เบอร์หกร้อยก่อน อย่างสมมติเนี่ย มานั่งขัด อะไรเงี้ย ขอตัดก่อนแล้วกันนะ จะใช้อาจจะใช้แล้วแต่เลยเบอร์สี่ร้อยก่อนนะ มานั่งไล่ถูนะก็ปืดๆเดียวได้เลยนะเอาเป็นว่าขอนั่งตัดก่อน
Okay.
มันแข็งมาก เดี๋ยวเดี๋ยวประกอบทำเสร็จแล้วเดี๋ยวประกอบดูแล้วเอามาให้ดู เพราะตอนนี้เฮียไล่ทำสีของตัว Gundam Aerial หนึ่งต่อร้อย Full Mechanic เนี่ยทำปรับพื้นไปแล้วทำสีลองพื้นไปแล้วสองรอบนะครับผม แล้วก็ขัดอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพ่นสีจริง แต่คือว่าวันนี้จะมานั่งทำอันนี้ก่อน เพราะว่าเฮียก็นั่งเลือกคู่สีไปแล้วเนี่ย สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็สีขาวนะ แต่คือว่ากำลังคิดอยู่ว่า จะทำไฮไลท์ดีไหมนะกำลังชั่งใจอยู่ ก็เลยมานั่งคิดคิดดูแล้วก็มานั่งดูของเมืองนอก เอ๊ะจะทำเป็นสะอาดสะอาดดีหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าวันนี้ขอนั่งตัดอันนี้ก่อน งานน่าจะงานช้างนะ เอาเป็นว่าขอทำก่อนเด้อทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาประกอบโชว์ ไป
Tomorrow.
Good morning นี่เมื่อคืน ขัดไปแล้วก็พ่นไปนะ คือแบบ
Okay.
อ่า เนียนขึ้นเลย เฮียก็ใช้ เอ่อกระดาษทรายหลายๆเบอร์นะ ซึ่งจริงๆ เฮ้ย อันนี้ก็ใช้ดีกระดาษอันนี้นะครับผม นี่ นี่ อันนี้เป็น ยี่ห้ออะไรวะ กันไพเมอร์
Okay.
นะ นี่นี่อันนี้ คือมันอ่อนนี่ไง จริงๆแล้วมันมีหลายเบอร์ อันนี้เบอร์แปดร้อย แล้วก็มีเบอร์หกร้อยอะไรเงี้ย เฮียก็ใช้ประมาณนี้แหละครับผม นะ อันนี้พ่น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ รองพื้นไป แล้วก็ขัด แล้วก็พ่นรองพื้นอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือไม่ได้ทำอะไรมาก เพราะว่าขัดไปแล้วรอบ รอบหนึ่ง แล้วก็พ่นรองพื้นไปเติมเต็มบางจุดเงี้ย
Okay.
ให้มันเนื้อมันเข้าแล้วก็ขัด มันจะได้เนียนขึ้นไม่ต้องขัดเยอะนะครับผม ก็ใช้รองพื้นเบอร์แบบเบอร์แบบ เอ่อไม่ได้ละเอียดเยอะอะประมาณเบอร์แปดร้อยเบอร์พันอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็จะได้มาประมาณนี้นี่เนียนไหม อ่าแต่คือว่ามันก็ยังไม่ได้เนียนมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่คือว่าเราก็พ่นเบอร์อ่า พันห้าทับมันก็จะเนียนขึ้นแบบนี้เลยนะจ๊ะ เอ้ยเจ๋งเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาตรวจเช็ค ผิวอีกทีหนึ่งนะครับผมอาจจะมีบางจุดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ถือว่าพอใจแล้ว เอาเป็นว่าประมาณนี้เดี๋ยว เฮียไปขอขัดส่วนที่เหลือก่อน ก็คือว่าใช้ ทรี ดี Print นี่ออกมาเป็นแบบนี้นะเห็นไหมเห็นจะเห็นรอย เห็นไหมเออเนี่ยจะเห็นรอยปริ้นอะไรประมาณนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับผมเดี๋ยวจะมีออกมาขายแล้วสำหรับของพี่นุนะ นะสำหรับหนึ่งต่อร้อย Full Mechanic ของ Ariel นะครับผมเฮียก็เอามาลอง พอดีเพราะได้ได้ทำพอดีก็เลย โทรไป เอามานะครับผมไปวันนี้ขอไปทำงานก่อน
Okay.
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจะเที่ยงแล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้กลับมาจะพ่นสีจริงนะ แต่คือว่าอันเนี้ยจะไปเอาไปพ่นระหว่างอยู่ที่ออฟฟิศนะครับผม แล้วก็ประกอบมัน Let's go ขอไปทำงานก่อนเด้อ จ่ายเงินเดือน <sighs>